สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับวันนี้มีรถมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ Everest Wildtrak เลยตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดๆของในรุ่น Everest แล้วนะครับเป็น เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็น สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ค่าตัวตัวนี้นะครับรวมค่าสีแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้นะรวมค่าสีแล้วนะครับเพราะว่าราคาตัวรถอ่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็บวกค่าสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สิบ สปีดนะอ่าเป็นอ่าเครื่องยนต์อ่า ตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์เดี๋ยวเขาเรียกว่าสี่คูณสี่ป่ะ อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเป็น สี่คูณสี่ นะครับเดี๋ยวแบ็คพามาชมนะครับว่ามันน่าใช้และหล่อขนาดไหนมาชมกันเลยครับ ด้านหน้านะครับลูกค้าเลือกฟอนต์ FORD นะครับตัวนี้ก็เห็นเห็นเปลี่ยนกันบ่อยแล้วกระจังหน้าแรปเตอร์นั่นเองนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะพร้อมกับไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับด้านบนสีส้มนะครับอันนี้เลือกได้ว่าจะติดไฟหรือไม่ติดไฟนะครับอ่ะ ด้านบนนะครับในรุ่นเฉพาะนะครับตัวนี้จะมีด้วยกันสองตัวที่มีอะคริลิกที่ติดอยู่นะครับก็คือหนึ่งคือรุ่นสปอร์ตนะครับสองคือรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำว่า Wildtrak นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะปรับมุมลำแสงได้นะครับป้องกัน ไฟแยงตานะครับตัวนี้นะเขาเรียกว่าไฟลูกแก้วนั่นเองนะครับจะมีเส้น Daytime Running Light นะครับแต่ว่าที่มันดูคมและดูหล่อขึ้นนะครับแม็กเพิ่มนะครับครอบไฟหน้าเข้ามานะครับตรงรุ่นของเขานะครับทำให้รถดู ตัดกับสีขาวนะครับดูดุดันมากขึ้นนะครับอ่ะส่วนด้านล่างนะครับกันชนหน้านะมีการใส่ชุด Victor เข้ามานะครับตัวนี้เป็น Victor เฉพาะรุ่นนะต้องบอกว่าเฉพาะรุ่นเลยนะเป็นของ Wildtrak เลย Everest Wildtrak นะครับเซ็นเซอร์จะมีอยู่ด้วยกันหกจุดนะครับหน้าหกจุดหลังหกจุดนะครับ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับพร้อมกับชุดแต่งครอบหล่อๆแบบนี้เลยครับพร้อมกับโลโก้ Victor ด้านล่างนะครับนะตัวนี้นะเป็นตัวที่ออปชั่นครบอยู่แล้วนะครับก็จะมีกล่องเรดาร์ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง stop and go นะครับ lane keeping นะครับ lane centering นะครับแล้วก็ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะครับแล้วก็ป้องกันการชนซ้ำซ้อนนะครับตัวนี้เยอะมากๆนะครับ ห่วงลากจูงมีให้แล้วด้วยกันทั้งหมดสองห่วงครับอ่ามาดูด้านข้างกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับตัวนี้นะ เป็นซุ้มล้อชุดเดียวกับชุดหน้าเขานะครับจะ wrap สีดำหล่อๆแบบนี้มาเลยนะครับตัวนี้เป็น ปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับมาพร้อมกับชกชกมาพร้อมกับโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube นะครับตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับมาดูแม็กและยางกันบ้าง แม็กและยางนะครับก็เป็นแม็กของ Ford เลยนะครับแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะจับคู่มากับยางกู๊ดเยียเลยนะครับซีรีส์ยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ แก้มข้างนะครับก็จะมีโลโก้ bi-turbo สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัดกับสีกาไฟนะตัวนี้ใช้งานระบายความร้อนได้จริงในฟอร์ดของเราทุกรุ่นนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับเพื่อระบายความร้อนเพราะลูกค้าวิ่งไกลนะครับหรือว่าใช้งานหนักๆเนี่ยก็จะได้ระบายความร้อนนะครับ กระจกมองข้างนะครับครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเหมือนกันนะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เลยกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาข้างหน้ามีกล้องนะครับด้านข้างมีกล้องแล้วก็ด้านหลังมีกล้องด้วยนะครับเดี๋ยวแม็กให้ดูอ่าตัวนี้จะมีไฟสองข้างประตูให้ด้วยนะครับเห็นไหมอ่าประมาณนี้เลยนะ น่าใช้มากๆนะครับใครที่อ่า เดินกลางคืนเดินกลางคืนหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกุญแจนะครับมองข้างประตูได้เลยนะครับความอ่าและที่สำคัญ กระจกเนี่ยจะมี blind spot ให้ด้วยนะครับตรวจจับรถที่มาขนาบข้างเรานั่นเองนะครับจะมี เสียงแจ้งเตือนนะครับผ่านหน้าจอเรานะครับฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับกันสาดแม็กติดให้ตัวนี้นะครับ มันจะมีความแตกต่างเห็นใช่ไหมครับลูกค้าเลือก wrap หลังคานะครับเป็นสีดำเลยเดิมๆจะไม่ใช่สีนี้นะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยทั้งคันนะตัวนี้ก็จะเป็น wrap หลังคาสีดำมาให้นะครับพร้อมกับราวหลังคาที่เป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้มี panoramic moonroof ด้วยนั่นเองนะครับสามารถเปิด รับลมได้เลยนะครับอ่า เบ้ารองมือนะครับตัวนี้ก็ติดให้นะครับตัวนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับใช้ปลายนิ้วสัมผัสล็อกรถเปิดรถได้เลยนะถ้ากุญแจอยู่กับเรานะครับ สติ๊กเกอร์หรือว่าอะคริลิกนั่นเองอะคริลิก Wildtrak นะครับบันไดข้างนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยเป็นสี two-tone นะสีโครเมียมตัดสีดำนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยสปอยเลอร์นะครับก็จะมีไฟเบรกนะครับ อ่าอยู่ที่สปอยเลอร์ด้วยนะครับตัวนี้พอใส่ชุดของเขาอ่ะชุด Victor เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าหล่อนะครับและดูดูดูเท่นะครับไฟนะครับ signature ของตัวเอเวอเรสต์เรานั่นเองเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ที่รถมันดูคมนะครับข้างหน้าใส่ครอบไฟหน้านะข้างหลังใส่ครอบไฟท้ายนะครับอ่ากล้องมองหลังตัวนี้ก็ sync กับหน้าจอ สิบสอง นิ้วด้านในนะครับตัวนี้จะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับพร้อมกับ อ่าตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์อีก หก จุดนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ บอกก่อนว่าฝาหลังของเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ kick sensor ได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น hands-free นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กันชนท้ายนะครับบางคนก็เรียกสเกิร์ตนะชุดแต่งนะอ่าอันนี้ก็เรียกกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นชุดเดียวกันกับชุดด้านหน้าเป็นชุด Victor นั่นเองครับจะมีโลโก้ Victor ด้วยอ่าจะมีโลโก้ Victor ให้ด้วยนะครับพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับโอเคถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับยังไงวันนี้แม็กฝากเอเวอเรสต์นะครับ Wildtrak สี่คูณสี่คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามนะครับยังไงก่อนจบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะพาไปดูรถรุ่นไหนคันไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ